BUZON สามารถผ่านร้อนผ่านหนาวระยะเวลายาวนานได้เท่าไหร่ เรามีประสบการณ์ในการใช้งานผลิตภัณฑ์มามากกว่า 30 ปีนะครับ และทุกวันนี้โปรเจกต์แรกที่ยังใช้ก็ยังใช้งานอยู่ สวัสดีครับ ผมเกียรตินันท์วิจิตรประภัย กรรมการผู้จัดการบริษัทดีโอบอนเราก่อตั้งปี 2006 เราทำงานเกี่ยวกับนวัตกรรมวัสดุ และเป็นนวัตกรรมวัสดุที่ใช้ในงานก่อสร้างเป็นส่วนใหญ่ เราเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยกพื้น หรือหลาย ๆ ท่านอาจจะรู้จักเราในนามของ BUZON นะครับ เราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์นี้ผู้เดียวในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2014 นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการยกพื้น แล้วก็ทำให้งานมันง่ายขึ้นครับ BUZON เป็นผลิตภัณฑ์ที่แข็งแรงปลอดภัย แล้วก็ทนทานจากประเทศเบลเยียมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการยกพื้น ที่จะทำให้คุณทำงานหรือแก้ไขนะครับในงานก่อสร้างต่างๆ ได้อย่างเยี่ยมยอดครับ จุดเด่นของแบรนด์ BUZON นะครับหลักๆเลยเนี่ยเรามีให้ 3 คำครับ 1 คือคุณภาพ 2 คือความปลอดภัยและ 3 คือความทนทาน นี่คือ 3 คำหลักๆ ที่เรา keep in mind อยู่เสมอว่าเวลาเราทำงานไหน เราจะต้องมี 3 คำนี้ตลอดนะครับสืบเนื่องจากปัจจุบันนี้ครับเราก็จะมีเรื่องของ aging society ส่งผลกระทบต่อแรงงานแน่นอน ก็จะทำให้แรงงานที่มีฝีมือหรือมีคุณภาพเนี่ยลดลง การทำงานใดๆก็ตามเนี่ยที่ต้องใช้ทักษะหรือ skill สูงๆ ก็จะลดลงเช่นกัน BUZON เราตอบสนองงานพวกนี้ครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้คนที่มีทักษะสูงมาก แต่ก็ยังได้งานที่คุณภาพดีอยู่นะครับ BUZON เรามีระบบที่ช่วยเหลือในการปรับ slope นะครับทำให้ผลงานหรือผิวงานตอนจบสุดท้ายเนี่ยยังสวยงามเป็น flat level 0% ได้นะครับทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยตัวนโยบาย BUZON เองก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับ การดีไซน์ตัว Product ทำให้การดีไซน์ Product เนี่ยออกมาเกิดการใช้ร่วมกันได้ หรือเราเรียกว่า Universal Series ในประเทศไทยเนี่ยเราก็จะมีสัก 3 โครงการหลักๆนะครับที่เราทำให้กับโครงการชั้นนำเช่น King Power มหานคร Tower นะครับหรือแม้กระทั่งตัว King Power Shopping Center ที่ซอยรางน้ำหรือแม้กระทั่งตัวที่เพิ่งเปิดไปนี้ก็จะมีสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตหรือแม้กระทั่งในส่วนของงานที่เป็นงานคอนโดก็จะมีพวก The Line หลากหลายโครงการนะครับไม่ได้ก่อสร้างมาในระยะเวลาแค่ 5-10 ปีแล้วก็เลิกกันใช้งาน แต่ต้องใช้งานมากกว่านั้น ดังนั้นเนี่ยความทนทานจึงเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดอันดับแรกที่เราให้ความสำคัญ การทำงานยังไงให้หน้างานที่มีสภาพแบบนั้น ทำไปแล้วเราจะไปช่วย support ให้หน้างานนั้นทำออกมาได้อย่างที่ออกแบบไว้ นั่นคือจุดสำคัญที่เรา BUZON จะเข้าไปตอบสนองครับ